ใครมีเยอะเช็คด่วนนะครับเหรียญ1บาทรุ่นนี้บางเหรียญเล่นกันถึงหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับก็สวัสดีทักทาย FC ทุกช่องทางนะครับที่รับชมคลิป ของผมนะครับ มาดูเหรียญนี้กันเลยนะครับคลิปนี้จะพูดถึงเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 นะครับคลิปนี้ขอแนะนำ3รุ่นแล้วกันนะครับเป็นรุ่นที่ นักสะสมเขาต้องการนะครับ <coughs> นี่นะครับ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับหลักร้อยล้านเหรียญถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปแบบนี้นะครับสภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเข้า <coughs> ตอนนี้เหรียญละไม่เกิน3บาทนะครับแบบปกติไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับมาดูแบบที่รับซื้อดีกว่านะครับแบบที่รับซื้อแบบแรกก็คือเป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรตรงนะครับการสังเกตเหรียญพระเศียรตรงง่ายๆนะครับตามคลิปเลยนะครับ ตั้งเหรียญด้านก้อยหรือว่าเอาไม้เสียบไว้แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็หมุนดูนะครับถ้าใครมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินที่มีด้านก้อย แล้วก็ด้านหัวหันไปทางเดียวกันนะครับด้านก้อยด้านหัวตรงกันแบบนี้ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400จนถึง 1,000 บาทราคาตามสภาพนะครับอันนี้เป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบแรกที่ผมรับซื้อนะครับมาดูกันต่อแบบที่2นะครับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบที่ผมเคยได้มานะครับมี FC พบเจอส่งมาขายแล้วก็ เคยซื้อผมเคยไปซื้อจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายเข้ามาด้วยนะครับเป็นเหรียญในลักษณะของการปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับตามคลิปเลยนะครับถ้าใคร ฟังคำอธิบายไม่เข้าใจนะครับให้ดูลักษณะของเหรียญในคลิปนี้ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเหรียญปั๊มเบี้ยว หรือว่าเหรียญ off center นะครับลักษณะของเหรียญก็คือมันจะไม่ได้ center นะครับเบี้ยวบนเบี้ยวล่างเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเบี้ยวไปทางไหนก็ได้นะครับเบี้ยวแท้ๆผิดพลาดจากการผลิตแท้ๆรับซื้อนะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200จนถึง 1,500 บาทราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของความผิดพลาดนะครับเบี้ยวมากก็ราคาดีหน่อยนะครับเบี้ยวน้อยๆก็200 300แล้วแต่สภาพแล้วแต่ลักษณะของการปั๊มเบี้ยวนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรูปแบบที่2นะครับที่นำมาให้ชมแล้วก็มาให้ข้อมูลกันนะครับที่สำคัญก็คือแบบนี้ผมรับซื้อนะครับมาต่อกันที่แบบที่3นะครับแบบนี้หายากมากๆนะครับราคาเริ่มต้นหลักหมื่นแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินตามตัวอย่างนี้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเหรียญปกติทั่วไปนะครับ ดูอันนี้ดีกว่าชัดเจนนะครับ อันนี้1บาทตราแผ่นดินด้านหลังนะครับจุดสังเกตก็คือ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ มีช่องว่างระหว่างตัวอักษรนะครับ มีช่องว่างก็คือตรงนี้นะครับ <coughs> แบบนี้แบบปกตินะครับไม่ได้เน้นรับซื้อแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ไม่มีช่องว่างระหว่างตัวอักษรนะครับ ก็คือปลายมงกุฎตรงกับยอยักษ์นั่นเองนะครับ หลายๆท่านรู้แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางท่านมือใหม่ยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับ แบบหายากราคาหลักหมื่น จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกับยอยักษ์แบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบหายาก ส่วนแบบหาง่ายนะครับ อันนี้มีช่องว่างระหว่างตัวอักษรก็เล่นกันหลักไม่กี่บาทนะครับ 3 บาท 4 บาท 5 บาทตามสภาพนะครับ นี้แบบหาง่ายนะครับ แบบหายากต้องแบบนี้นะครับ ใครที่มีแบบนี้ต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาดูได้เลยนะครับ ส่งมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ แบบนี้ราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับ